ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน และสำหรับวันนี้เราจะขอนำเสนอในหัวข้อเลิกอวด10ข้อนี้ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ความอวดดีก้าวร้าวมักมีภัย ความเชื่อมั่นสูงไปมักทำร้ายตน อย่ายิงพยองจนเกินงาม เพราะการมีอัตตาเป็นใหญ่ในความคิด และมิจฉาทิฐิอันมากล้นในจิตใจ จะนำภัยมาสู่ตน เพราะความไร้สติ แม้จะชนะผู้อื่นได้เป็นหมื่นแสน ก็ไม่เหมือนแม้นชนะตน ข้อที่1อย่าอวดฉลาด คนฉลาดจริงจะไม่คุยโม้ จะฟังมากกว่าพูด จะไม่อวดฉลาดให้ดูโง่ แต่จะแกล้งโง่ให้ดูฉลาด และไม่ชอบทำให้คนอื่นหมั่นไส้ 2. อย่าอวดรู้ ถ้าไม่รู้อย่าบอกว่ารู้ให้ดูเท่ เพราะสุดท้ายจะกลายเป็นโง่ ไม่เสียหายอะไรที่คนอื่นจะรู้มากกว่าเรา ดีซะอีก เราต้องฉวยทุกโอกาสเพื่อเรียนรู้จากคนอื่น 3. อย่าอวดเก่ง เราไม่ใช่คนเก่งที่สุดในโลก มีคนเก่งกว่าเราต้องยอมรับ มีคนไม่เก่งที่อิจฉาเราต้องระวัง ถ้าอวดเก่งจะไม่พัฒนาและอาจไม่มีที่ยืน 4. อย่าอวดดี คนอวดดีหยิ่งทะนงตัว ไม่มีใครอยากช่วยเหลือ เวลาลำบากจะไม่มีใครเลี้ยวแล ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ตีค่าตนสูง และแสดงตนต่ำกว่าที่เป็นเสมอ 5. อย่าอวดเด่น แม้เรารู้สึกเหนือกว่าใคร ก็ไม่มีใครอยากรู้สึกด้อยกว่าเรา ถ้าเรารู้ตัวว่าเด่น ให้ยกย่องคนอื่น ให้เขารู้สึกเท่าเทียม ไม่น้อยหน้า และอย่าชิงดีชิงเด่นกับใคร 6. อย่าอวดผลงาน ผลงานดีไม่ต้องอวดโอ้ คนจะมองเห็นและชื่นชมเอง พูดถึงผลงานตัวเองอย่างภาคภูมิใจได้ แต่อย่าพยายามเหนือคนอื่นด้วยการวิจารณ์ผลงานคนอื่น 7. อย่าอวดรวย คนมั่งมีไม่เคยต้องวิ่งวุ่นทำอะไรอวดใคร คนไม่มีต้องดิ้นรนหานู่นหานี่อวดคนอื่น ถึงรวยแล้วอวดรวยก็หมดตัวได้ ยิ่งจนแล้วอวดรวย ยิ่งถังแตกตลอดไป 8. อย่าอวดสำเร็จ ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ขาขึ้นอย่าหลงระเริง ขาลงจะได้ไม่ถูกซ้ำเติม ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องถ่อมตน ถึงจะมีคนรักและเอาแบบอย่าง 9. อย่าอวดความสุข คนมีความสุขจริงไม่ต้องเที่ยวอวดใครๆว่ามีความสุข ถ้ามีความสุขเงียบๆไม่ได้ ต้องโชว์คนอื่นว่าชีวิตเพอร์เฟกต์แค่ไหน นั่นไม่ใช่คนมีความสุข แต่คือคนมีปมด้อย 10. อย่าอวดความลับ ไม่ว่ารู้จักใครก็รู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าเที่ยวบอกความลับกับใครๆ เพราะเก็บอะไรไว้ไม่อยู่ หาคนที่ไว้ใจได้ไม่กี่คนในชีวิต และเก็บความลับไว้กับพวกเขาเท่านั้น ในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับหลายสิ่งหลายอย่าง แต่บางครั้งก็ลืมคิดไปว่า บางอย่างก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะไปเสียเวลาด้วย ในหนึ่งวันมีค่า เราควรใช้เวลาไปกับอะไรที่สำคัญกับชีวิตของเรา เลิกสนใจ8สิ่งเหล่านี้ที่ไม่ควรเสียเวลาด้วย เลิกแล้วจะมีความสุขมากขึ้น 1. เลิกตามกระแส กระแสผ่านมาแป๊บเดียวก็ผ่านไป ถ้าเราใช้ชีวิตแบบวิ่งตามกระแสไปกับข้าวของทุกอย่าง จะยิ่งทำให้ชีวิตเหนื่อยมากขึ้นเป็น2เท่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า โทรศัพท์มือถือ หรือสิ่งของต่างๆ เลือกซื้อของที่จำเป็นต้องใช้จะดีกว่า 2. เลิกใส่ใจกับการฉลองวันเกิดแบบจัดเต็ม วันเกิดของเราคือวันที่แม่ต้องเจ็บปวดในการคลอด อย่าให้ความสำคัญกับความสนุกสนานในวันนี้นักเลย แต่จงขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดจะดีกว่า งานก็ไม่จำเป็นต้องจัดใหญ่ให้สิ้นเปลือง การใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในวันสำคัญน่าจะดีกว่า 3. พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่มีใครเป็นที่พึ่งให้เราได้ดีที่สุดเท่าตัวเราเอง ต่อให้ใครจะคอยช่วยเหลือเราก็ตาม แต่ไม่มีใครจะอยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิต ฉะนั้นจงหัดยืนด้วยขาของตัวเอง แล้วเราจะไม่ต้องลำบากในภายหลัง 4. เลิกแคร์ความคิดคนอื่น ความคิดของคนอื่นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปบังคับได้ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องแคร์ความคิดของใครให้มามีอิทธิพลในชีวิตเรา ชีวิตเป็นของเราจงเลือกเดินทางด้วยตัวเอง 5. เลิกสนใจคำนินทา เราไม่สามารถเป็นคนที่ถูกใจให้กับทุกคนบนโลกได้ การถูกนินทาจึงเป็นเรื่องปกติ เลิกสนใจคำนินทาแล้วโฟกัสที่การพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้น อย่าไปเสียเวลาให้กับคนที่สนใจแต่ชีวิตคนอื่นให้มากนักเลย 6. เลิกสนใจเรื่องของคนอื่น การไปสนใจชีวิตคนอื่นก็เหมือนเราโยนเวลาที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นทิ้งไป มันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเองเลย ฉะนั้นจงสนใจชีวิตคนอื่นให้น้อยลง แล้วให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองจะดีกว่า 7. เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า ทุกคนต่างมีเวลา 24 ชั่วโมงใน1วันเท่ากัน ไม่มีใครมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นจะใช้ทุกนาทีในแต่ละวันให้มีคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้มากแค่ไหน ใครใช้ได้คุ้มค่าที่สุด คนนั้นย่อมได้รับผลที่คุ้มค่าด้วยเช่นกัน 8. สนใจโลกโซเชียลให้น้อยลง เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเปิดดูโซเชียลที่เป็นข้อมูลด้านลบ จะทำให้วันทั้งวันนั้นกลายเป็นวันที่หดหู่ เพราะเราเปิดรับเรื่องราวไม่ดีมากมายที่ผุดขึ้นมาบนโซเชียลเข้าไป ลองลดโซเชียลให้น้อยลง แล้วจะรู้สึกสบายใจได้มากขึ้น และนี่ก็คือข้อคิดดีๆที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ